สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย บัดนี้มาอีกแล้วเหมือนเดิมเลยเช่นเคย มื้อนี้มากินปลาเด้อบัดนี้ หลังจากปีใหม่ มื้อนี้ปีใหม่เด้ มื้อนี้สิมากินเผาปลา เป็นตะคือบ่นี่ เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าว เพิ่นก็เลยว่ามากินปลานำกัน ว่าซั่นก็เลยพากันมาซะเด้นี่ นาลุง มีแต่กินกับกินช่วงปีใหม่นี่ หลังจากนั้นก็สิแม่นเข้าโหมดทำงานละ นี่ สานี่นั่นสิเป็นตามีบ่นี่ นี่ พนักงานกำลังเอาเหอะขึ้นนะครับ เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวนาปังเพิ่นว่าไป บาดนี้สานี่มันก็เลยสิบกซะเด้ บกก็สิมีการเอาปลาขึ้นมาปิ้งมาย่างกันไปซะแล้วบาดนี้ ยามนี่ยามกินปลาได้ ยามหนาวจักหน่อยว่าไป อ่ะ จังมาเบิ่งเฮา สิเป็นตะคือบ่ นี่ เอาหว่านเลย หว่านเลย ไปทางใดก็ซ่างหว่านเลย แต่มันเป็นน้ำ อย่าไปหว่านเทิงโคก
ปลาตองเนาะ มื้อแลงละปลาตอง
ไป หว่านเลย แต่ว่าเอาเหอะขึ้นไปทางนี่
แต่ว่าอยู่หม่องนั้นโคตรเลิก
เอาเหอะขึ้นไป เอาหว่าน ลองมึงดูหว่านแหแตกย้อนบ่นี่ โอ้ ส่ำนี้นี่จับหว่านจุ่มล้นแล้วบ่หาแต่ใส่ศอกยาก พุ้นน่ะ โป่งโด่งออกพุ้นน่ะ
นอนหนีบเลย แหบ่ดีขาด ปลาน้อย ปลาน้อยบ่เอา
เอา มันอยู่เทิงน้ำมันเลยบ่หนาว เอ้ย มันเลยทรงหนาวซื่อล่ะ คันลงน้ำแท้ๆ มันก็บ่หนาวดอก เห็นได้พอตัวบ่เดี๋ยวนี้ ยกเบิ่งได้บ่หยัง ทัด
ปลาตอง
วานบ่หมาน กินวันนี้ได้จากโตแล้ว ก็ฟังวานว่ามีป่าวันนี้
ปลามันฟงออกคุณ เป็นไดทัด
ไอ้รัดเรียกไอ้รัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นตา
เอายกเบิ้งได้ไหมหยังปลาหยัง โอ้ปลาตอง ตองน้อย
ที่เดี๋ยวมาคราบเดียวจัดการรวด ของนี้เขาแค่บองออกซื่อๆหรอก บองให้บอกมอดแล้วมันเขาบูมคนไว้ใส่ปลาไหนท่านเดียว ไปอยู่พุ่นซ้ำ เนี่ยก็แค่นี้มัน เตรียมจะใบ200เอาดีๆแล้ว กิน ป่านไหนว่าตายแล้วเวียนที่มือเนี่ย เพราะว่า กับป่านี้กัน เอาให้ตายแท้ๆนี่นะ กันเวียนเนี่ย เพราะว่าสิ่งนี้ตาย ความเป็นที่ดีใช้ดัง ไม่ออกเมื่อไรวันนี้โอ้โหแม่นอะไร ถูกใจวะเนาะ ถูกได้หลาย
ได้
วันป่าหน่อยว่าสิบาทบ้านเลย นี่เงิน
เล็ดตัวเดียวบ่ทัด
ตัวเดียวเลย
เบิ่งตามันเนี่ยมันบอดบ่น
เอาอยู่ว่าจะย้อนขึ้นไปที่นะปลาตะเพียนสองแล้ว
เดี๋ยวปลาเค็งก็ปลา
ปลานินอีก
ปลานิ่นไม่อยู่
เอามาเอามาอย่าโยนมันบ่มีน้ำล้าง
อ้าว
ได้แล้วบ่
<laughs>
ได้แล้วได้แล้วปลาไหนน่ะ
ปล่อยปล่อย
เอาปล่อยยังเลย
สองตัวบ่เฮ้ย
เอาหอบเฮียมาเลยหอบเฮียมาเลย
เออหอบรถเอา ไม่บัดนั้นน่ะใจเย็น
จับไอ้จับไอ้ เฮียมันขาดไอ้เนี่ย เดี๋ยวพวกนี้
ว่าไหนวะ
จับตรงนี้จับตรงนี้เฮียมันขาดเออ ไปไหนไปห้า หอบเลย
ได้ตัวเดียวนั่นบ่
ต้องตามนะบ่
ตาบอดบ่ล่ะ บ่ล่ะ ตาบอด ฮะ
โอ้ ท่านได้ คาดหวังคุ้มเลยเนาะ
ใส่ของไว้ใส่ของไว้ ว่าเหี่ยวมาหยังอ่ะใส่ของเลย
ไปเทิงหมดอ่ะเอาไปใส่อันเทิงหมดอันนี้ใส่บ่ได้ด้วยเนี่ย
ที่
หากุใส่หมดอ่ะ
ครูอยู่ไสล่ะบัดนี้ ครูก็บ่มา เอาปลา ปิ้งปลา มันหยับหยับเบ้ยแต่แซ่บคัก เดี๋ยวอีกสักครู่ โอ้คือไฟแห้ง เอามาเบิ่งทางผีบัดนี้
คุ้มมาได้
นอนลงเลยโอ้หนาว
เย็น ฮอดวันนี้ก็ได้เย็น
อยู่เทิงคือฮ้อนแท้ซั่น
โอ้ยมันล้มเลยพอ
ที่ หนาวบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยอยู่พี่
ไปได้ครับ
อยู่พี่เหือแตกเหือเตียน
โอ้ ยังได้อย่างเหน็บดังว่าคุ้มเลยเนี่ย ความคำว่าด้วยดิ
กัดเอามองเดียวนี่บ่
มันเป็นหยังดอกป่าพวกนี้มันบ่ได้ตับ นอนเหียเลย
เร็วไปละกิน
ฮะ
ไปแล้ววันด้วย เจ็ด
โอ้พูดอ่ะ ตำพูดอ่ะ
เจ็ด เหมือนกัน อึดเพื่อนน่ะ ระวังต่ำนะเอิกได้จูบคนนี้น่ะ
โอ้ย เอาไปทัดต้นนานั่นพูดขึ้นแล้วหันนั่นเอาทำไมหัน
ก้อนที่หินก้อนนี้เลยระวัง
ปัด
รุนแรงเด้อ พูดน่ะ
ตุ๊บ
โอ้วัน
นั่นนั่นเห็นบ่น่ะนอนเอาแม่ต้นนานั่นน่ะทัด
พูดน่ะ
เอาเลยนั่นน่ะต้นนาหั่นน่ะนั่นน่ะ
หอบไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ปลาบูวะ
เดี๋ยวโอ้เหมือนจันทร์แบบไงนะครับ ทำพอนี่น่ะพูดนะ เหมือนจันทร์
ฟัดแม่นละหั่นน่ะ ว่าโอ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้เหมือนจันทร์แบบไง เอาตายด้วยเหมือนจันทร์
ปลาไหลคักโอ้โหพูดน่ะ พูดอ่ะ
โอ้แม่นแล้วอันนี้น่ะ
อันใดล่ะ แม่นหยังล่ะแม่นปลาบ่หรือแม่นหยัง
ปลา
<laughs> ปลาตี นึกว่ามันแนวอื่น
น้ำไหล
ได้ตั้งแต่ปลานิ่นละมะเผา
อยาก ก้อนที่หิน
ปลานิ่นตาบอดตัวหนึ่งพูดน่ะ
บ่ได้คือเลย ออกไปก็จริงนะ พูด เหยียดอันนี้ซื้อๆ สั้นสูบแห่งก็นี้อีก เอารุ่นบักเห็นตัวของค่อยวันพุ่นละ เป็นตะขาเนาะ งายุขาเนี่ยเต็ม ก็ระบาดเห็น
พูดอ่ะ
เตี้ยนหน้าด่าง ด่างจนเปียก อู้ ไปแล้ว ลุก ลุก ไปแล้ว ปลาดุกเรา โอ้ บ่สู้แล้ว ตอนนี้ให้ก็ละ บ่อายฮอดลูกฮอดหลานนะ ให้ไว้ตั้ง
ใส่เบิดแล้ว
เอาขี้โคดอนมา นั่นกับว่าเขาขี้โคดอนมาอันขางล้น
แล่นไปพันพุ่นเนาะ
เก่า
โอ้ย ปลาเต้นดงเด้งดงเด้ง
มันละ ว่าสิล่างปล่อยบ่
ห่วย นี่จะมาปล่อยดูเถอะ
ห่วย สูตรนี่
สูตรนี้อย่าเอามาใส่นะ
ไม่ใส่แต่เนาะ พวกเรา โอ้ ยันหน้าด่างวะนะ
พูดน่ะ
เพื่อนเงาเพื่อนน้ำว่ะ ไปเพื่อนละนวลจันทร์อาทิตย์
มาบัดนี้มา พุ่น ซุมหนึ่งกำลังสิขึ้นมาใส่พุ่น โอ้ จะเป็นคักหลาย บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา
แล้วนะ กินนะ เบิ่งเอา
อุ้ย
โอ้ย
คักหลาย ของจะเป็นของแนวใดบุ ของเขาเจ้าหลวมทางไหนพุ่น
โอ้ย
เอามาเบิ่งดู โอ้ คักเว้ย
ไม่งาไปใต้สิ
ว่าจะเหยียบปลากันไหม
โอ้ มันออกยากจ้ะ มันแน่นจ้ะ
โอ้
เนี่ยสั่งหลายของ
ไป
โจก่อน
ลาบเนาะ
โอ้ ตัวนี้ห้าม ฮักบ่หัน เอ้ย ฮักหลาย เทลงบำม่อมบ่ได้ติ
มันเทบ่ออก มันแน่น
ของอีหยังซะมาเป็นจังซั่น
ของเทแหลมเอาให้มันวะ สังเกตคือป้านะ
มันก็สิเต้นออกจังซี่แหละ โอ้ คักคุณ ฮะ โอ้โห อยากเบิ่งนวลจันทร์เด้เนาะ โอ้ นวลจันทร์ก็ยังเป็นไส้
โอ้ย มาใส่ บอกใส่ถุงพุ่นว่า
เป็นไส้ยังไง มันออกบ่ได้แล้วมันใหญ่
โอ้
แต่ว่ามันยกลุงฉันยังไม่เห็นหัว
โอ้ย นี่ยกเนาะ ปลาซิวสิตาย ปลาซิวหลายหลาย ปลาตองแม่มึง พอลูกปลากูบ่มีละ อีกุ้งกูบ่ใส่ตุ้มก็บ่ถืก ย้อนปลาตองนี่ละ
เรียบร้อย
โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ค่อยนวลจันทร์สิออกมา เอานิ้นน่ะ นิ้น
โอ้ คักพุ้นน่ะ เป็นไดพุ้นน่ะ ฮะ
รถอีสานบ่อึดบ่อยาก ทั้งหลายเจ้า
ปลา บ่ป
มันต้องลงมาอยู่นี่ล่ะ เบิดน่ะ
กำลังดังไฟอีกกองสอง โอ้ ฮะ พอได้ลาบแลง ตอนนี้กำลังคัดแยก กำลังสิลาบมื้อแลงเคาท์ดาวน์ เมนูมื้อแลงคือลาบปลา ต้มปลา นึ่งปลา ครับ มื้อแลงกำลังเตรียมอาหาร หลังจากที่ไปสูบปลามาแล้ว กำลังเตรียมอาหาร กำลังสิเคาท์ดาวน์มื้อแลง กินปีใหม่ กินปีใหม่นะ นี่ตอนนี้บรรยากาศกำลังเอาปลามาลาบ
เอาดอกกล้วยใส่ตู้เย็นมาเย็น
เออ บัดใดแท้เนาะ โอ้ย ฉลาดเว้ย บัดใดแท้มันมืด